ไม่ห่วงได้ยังไง ในเวลาห่างไกลแบบนี้ ไม่มีเราชวนทะเลาะพูดคุยและสบตา จะผิวปากจะฮัมเพลง ก็ไม่หายเหงาปากเลยนี่นา คงไม่ว่านะขอกดเบอร์เธอนิดนึง ก็ปากมันว่างเลยต้องโทรมาบอกคิดถึงกัน ถ้าเธอก็คิดถึงฉัน ช่วยขยับให้รู้บ้างเถอะ กลัวปากมันว่างมากเกินไปบางทีเราไม่เจอ ถ้าใครมาจ้อแจ๊เธอ เดี๋ยวจะเพ้อไปยิ้มให้ใคร ก็ปากมันว่างเลยต้องโทรมาบอกคิดถึงกัน ถ้าเธอก็คิดถึงฉัน ช่วยขยับให้รู้บ้างเถอะ กลัวปากเธอว่างมากเกินไปบางทีเราไม่เจอ ถ้าใครมาจ้อแจ๊เธอ เดี๋ยวจะเพ้อไปยิ้มให้ใคร เย้